สวัสดีครับ พบกับไลฟ์สดกับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับในรายการ กิจชีวิตกลับด้านครับ ช่องทางในการดูนะครับก็คือ Facebook กิตพลเดชวิสัยนะครับ แล้วก็ Facebook 10 ดร.กิตพลเดชวิสัย แล้วก็ YouTube นะครับกิจโพสต์ชาแนล นะครับคนที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook กิตพลเดชวิสัยนะครับ ที่ขอมาเป็นเพื่อน มันเต็มนะครับ ขอให้กดติดตามนะครับ หรือไม่ก็ไปขอเป็นเพื่อนใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ ก็จวนจะเต็มแล้ว แล้วก็ขอให้กดติดตามเยอะๆนะครับ มากๆครับ เพื่อที่จะได้เป็นช่องทางในการนำเสนอเรื่องราวจากผมนะครับ ถึงเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มีกระแสซึ่งเป็นข่าวโด่งดังมาก ก็คือพิมรี่พายครับ พิมรี่พายนี่ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ เขาจะบอกตัวเองว่าเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ เขาไม่ใช่เป็นนักธุรกิจ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาเป็นแค่แม่ค้านะครับ และข่าวของพิมรี่พายก็จะมีเป็นระยะระยะระยะ ในเรื่องความทำความดีนั้น ก็มีเรื่อยๆนะครับ เพราะพิมรี่พายเป็นคนที่ทำคอนเทนต์สำหรับทำ PR ตัวเองได้ดีทีเดียว แต่คนแบบพิมรี่พายครับ ก็ต้องมีกระแสตีกลับ เวลาพูดอะไรไปผิดก็จะต้องโดนรุมกระหน่ำซ้ำเติมอย่างสาดเสียเทเสียนะครับ เพราะคนอย่างพิมรี่พายเนี่ย เป็นคนธรรมดา เป็นแม่ค้าธรรมดา พูดจาหยาบคาย แล้วก็เสือกดัง เสือกมีเงินเยอะ เป็นร้อยล้านพันล้าน เสือกมีธุรกิจใหญ่โต แล้วก็เสือกทำบุญ ทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมาย หลายต่อหลายคนก็พอใจก็ชื่นชมนะครับ แต่บางคนทนเห็นคนแบบพิมรี่พายโด่งดังแล้วก็จะเกิดความอิจฉาตาร้อน พยายามจะจ้องจับผิด จะต้องเล่นงานมันให้ได้ โดยเฉพาะคนที่มีความรู้ คนที่เป็นนักวิชาการ คนที่มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา ก็มักจะมาคอมเมนต์ มักจะมาพูดคุยในแนวทางในเรื่องที่พิมรี่พายทำผิดก็คือมาขยี้ ขยี้ ขยี้ ขยี้นะครับ แต่คนอย่างพิมรี่พายนะครับ ขยี้ยังไง ยิ่งขยี้ยิ่งดัง ยิ่งโดนด่ายิ่งดัง เพราะว่าเกราะป้องกัน ของพิมรี่พายก็คือการที่ทำ ประโยชน์ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ให้กับผู้คนอยู่ตลอดเวลาก็จะมีแฟนคลับของพิมรี่พายเวลาเจอหน้าเข้าไปกอดเข้าไปร้องไห้เลยทีเดียว งานนี้นะครับเป็นเรื่องที่มันไม่ได้อยู่ในความรู้ ในประสบการณ์ของพิมรี่พายอยู่ๆพิมรี่พายก็มาขายบัตร เข้าชมฟุตบอลนะครับ ลิเวอร์พูลกับแมนยู ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มาแข่งที่เมืองไทย มันสุดยอดมากสำหรับแฟนบอลนะครับสำหรับผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ ไม่มีความรู้เลยสักนิดเดียว นะครับแต่ก็ได้มีความรู้ก็เพราะว่า เป็นข่าวที่พิมรี่พายโดนกระหน่ำ นะครับก็เอามาขาย ไอ้เรื่องจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะมีเทคนิคยังไง ทั้งทีมผู้จัด ไหว้วานให้มาขายหรือพิมรี่พายมาขายเองอะไรไม่รู้อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ผมไม่ได้สนใจ มันเป็นธุรกิจครับธุรกิจมันก็ต้องมี อะไรที่เราไม่รู้นะครับ แล้วก็มีนักร้องนะครับที่จะมาเปิดคอนเสิร์ต ในงานนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักว่าเขาคือใคร ไม่รู้จักไม่เคยรู้เลย ก็ได้รู้ข่าวนี้นะครับว่า นั้นดังมากๆงานนี้พิมรี่พายพลาดนะครับแล้วก็คิดไปเอง คือขายบัตรอะ แล้วเสือขายได้และขายหมดด้วย ขายหมดนะครับราคา 20,000 ขาย 15,000 ราคา 15,000 ขาย 11,000 นะครับแล้วก็มี อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็พิมรี่พายก็บอกว่า เดี๋ยวจะจับสลากนะครับว่าคนที่ จับมาไม่กี่คนนะครับจะได้ไปนั่งทานข้าว กับ นะครับไปนั่งทานข้าวกับ ทีมแมนยูทีมลิเวอร์พูล คราวนี้พิมรี่พายพูดแล้วก็พูดจริงด้วย ก็ไม่รู้ว่ายังไงถึงพูดเอามันหรือว่าคิดไปเอง ว่ามันน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าพูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกับผู้จัดหรือเปล่าเพราะพิมรี่พายก็คิดว่า ลิเวอร์พูลแมนยู ก็คงจะคุยกันได้ครับคงไม่ใช่คนที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ไม่มีใครไปแตะต้องได้ที่ไม่มีใคร สามารถที่จะไปแดกข้าวร่วมได้ พิมรี่พายไม่รู้และผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเป็น ทีมทั้งแมนยูทีมทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เจสันยังมันเป็นคนที่ แม่งเหมือนเทพเจ้าเหมือนดาราผมไม่รู้ไงพิมรี่พายก็คงไม่รู้นะครับ ก็เลย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ และตอนหลังพอมีข่าวมาทั้งทีมแมนยูและทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาแล้วว่าไม่มีการไปกินข้าวอะไรไม่มี นักฟุตบอลเขาไม่มากินข้าวหรอก จริงๆมันไม่ได้มาคุยกันแต่แรกอะจริงๆก็อาจจะไม่ใช่เทพเจ้าไม่ใช่เทวดาก็ได้แต่การทำธุรกิจมันต้องมีพูดคุยกันก่อน นะแล้วถ้าไปกินข้าวนี่จะให้ตังค์เขาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็อีกเรื่อง ก็เหมือนกันเขาอาจจะไม่ใช่เทพเจ้าไม่อาจจะเทวดาหรอกแต่ มันต้องคุยกันก่อนหรือเปล่าไม่ใช่ไปพูดโพ่งๆแบบนี้อันนี้ก็เป็น ความปากไวนะครับความรู้เท่าไม่ถึงการของพิมรี่พายแล้วพอมีกระแสนี้ออกมาก็มีคนไปถามพิมรี่พายพิมรี่พายก็ไม่ตอบอะไรก็บอกก็ตามนั้น ไม่กินข้าวก็ไม่กินข้าวตอบไม่ออกมาอธิบาย ว่าตัวเองมโนไปเองหรือว่าตัวเองได้เคยพูดคุยกับ ผู้จัดแล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรไม่อธิบายก็เลยตัดปัญหาไปเลยว่าไม่มีก็ไม่มีส่วนคนที่ซื้อบัตรนะครับ 20,000 เหลือ 15,000 15,000 เหลือ 11,000 เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะจับฉลากได้อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่มันทำให้ วงการฟุตบอลระดับโลกไม่ว่าจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลน่ะ ไอ้ตั๋วเนี่ยมาขายลดราคาไม่ได้ มันเสียฟอร์ม จะมาขายได้ยังไงวะมันต้องขายตามราคาเพราะว่า เขากำหนดว่าคนหนึ่ง จะไปซื้อตาม step เขาคนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน4ใบซะด้วยซ้ำไป นั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้นซะด้วยซ้ำไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของวงการฟุตบอล หรือเป็นเรื่องของ วงการนักร้องนะครับ ผมก็ยังบอกพิมรี่พายว่าถ้าเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรจริงๆเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นเราอย่ามาพูด นะครับ อย่ามาพูดนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอล ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น นักร้องระดับโลกเนี่ยครับเขามีแฟนคลับของเขา นะครับและแฟนคลับของเขาเนี่ย เขานับถือเขายกย่อง บางคนฆ่าตัวตายได้เลยนะครับถ้านักร้องคนที่เขารู้จักอ่ะ ตายบางทีฆ่าตัวตายตาม เขาเหมือนกับเป็นศาสดาเป็นเจ้าลัทธินะครับเพราะคนที่คลั่งไคล้คนนับถืออันนี้ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลใครจะไปนับถือใครใครจะไปคลั่งไคล้ใคร มันไม่ได้เดือดร้อนใครอ่ะ เพราะงั้นอันนี้ พิมรี่พายควรจะรู้เรื่องนี้ไว้อย่าเอา ความรู้สึกของคน มาพูดจาแบบพล่อยๆเหมือนกับพูดปากพล่อยๆ นะครับ ในเมื่อพูดถึงพิมรี่พายแล้ว ผมก็อยากจะเตือนด้วยว่าเวลาไปทำคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์แบบว่า ไปเหมาของในตลาดมาแจกคนจนอันนี้ดีมาก ขี่รถไปเจอคนจนเอาจักรยานให้อย่างนี้ดีมาก หลายต่อหลายเรื่องดีมากคือให้มันทีเดียวจบไปเลย คือให้แล้วก็จบ นะให้จบแต่การที่คนป่วย เดินไม่ได้แล้วไปทำให้เขาเดินได้ไปเสียเงินเยอะแยะไปจ้างหมอกายภาพอะไรมาเดินได้ พอเดินได้แล้วก็ไม่ได้จบนะครับพิมรี่พายต้องดูแลเขาไปจนตายเลย เพราะหลังจากเดินได้แล้วเขาจะไปทำมาหากินอะไรเขาจะอะไรต้องดูแลไปจนตายไม่ใช่ทำคอนเทนต์เสร็จแล้วจบทางที่ดีคอนเทนต์แบบนี้พิมรี่พายไม่ควรทำนะครับและการไปสร้างไปติดไฟไปทำนู่นทำนี่ในชุมชนต่างๆบางครั้งเป็นดาบสองคมนะครับพิมรี่พายดาบสองคมคืออะไร ดาบสองคมคือบางทีเขาอยู่อย่างผิดกฎหมายบางทีเขาไปลุกล้ำที่สาธารณะ อ่ะเขาไปอยู่ในตึกร้างเขาไปอยู่อะไรแล้วพอเราเอาของไปแจกเราไปทำนู่นทำนี่ติดไฟไปสร้างห้องน้ำ ปรากฏว่า ไอ้เจ้าหน้าที่ ที่ดูแล คือตอนแรกเขาก็ทำเป็นเอาหูเอานาเอาตาไปไล่เขาไม่อยากขับไล่หรอก ถ้าไม่มีใครร้องเรียน เพราะว่าเจ้าหน้าที่พวกข้าราชการนี่ไม่ใช่เป็นคนเลวเสมอไป นะ ส่วนใหญ่นะเป็นคนดีนะมีจิตใจที่ดีงามนะ แต่เขาเป็นหน้าที่ไง แต่ไม่มีใครร้องอะไรเขาก็ปล่อยอะแต่พอพิมรี่พายไปทำคอนเทนต์คนแม่งรู้จักทั่วประเทศทั่วโลก คราวนี้เขาก็โดนจ้องไง เขาบอกเอาไอ้เหี้ยนี่ทำไมนี่มันไปอยู่อย่างนี้ได้ไงวะมึงลุกล้ำที่สาธารณะมึงไปปลูกบ้านอย่างนี้อย่างนี้ได้ไงเขาก็ต้องไปไล่ อันนี้เป็นดาบสองคมนะครับพิมรี่พายต้องศึกษาดีๆให้ดีๆมากๆเพราะพิมรี่พายเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียง ผมว่าคนรู้จักพิมรี่พายพอๆกับรู้จักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนรู้จักพิมรี่พายมากกว่ารัฐมนตรีหลายต่อหลายคน คนรู้จักพิมรี่พายมากกว่าสส ค่อนคณะ นะครับเพราะงั้นจะย่างก้าวจะทำอะไรไปมีคนจับตาดู นะครับแต่สิ่งที่พิมรี่พายทำมานะครับไม่ได้เพิ่งทำมาปี2ปีนะครับทำมาเป็น10 ปี การที่แกทำนะครับแกทำคอนเทนต์ คือเวลาแกไปแกก็เหมือนกับชัชชาตินะครับชัชชาติก็ทำคอนเทนต์คล้ายๆพิมรี่พาย นะครับ ก็ไปทำไปนะมีการเตรียมมีการถ่ายทำมีการนัดแนะก็มีการกำกับรายการ หลายคนก็บอกว่าคนแบบนี้คือคนสร้างภาพ แต่ผมบอกว่าการสร้างภาพแบบนี้นะครับ ใครได้ประโยชน์ครับ มีคนได้ประโยชน์ มีคนจนที่ได้รับของได้ประโยชน์ มีคนจนที่ได้มีแสงไฟได้ประโยชน์ มีคนจนที่มีห้องน้ำได้ประโยชน์ นะครับ จะสร้างภาพอย่างนี้ก็สร้างไปเถอะ สร้างแล้วคนได้ประโยชน์ กับอีกบางคนไม่เคยทำส้นตีนส้นมือ ไม่เคยทำ อะไรเลยนะครับ ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่เคยเจือเหลือผู้คนเลย และก็ไม่สร้างภาพด้วย แต่คอยที่จะด่า คอยที่จะตำหนิ คอยที่จะติติงคนสร้างภาพ คนพวกนี้ไม่มีใครได้ประโยชน์จากคนเหล่านี้นะครับ แต่มีคนได้ประโยชน์จากคนที่สร้างภาพ เพราะฉะนั้นมันก็ควบคู่กันไปนะครับ ผมชื่นชมคนที่สร้างภาพมากกว่า นะ เหมือนกับคนที่บริจาคเงินแล้วไม่ประสงค์จะออกนาม อันนี้ไม่สร้างภาพ ไม่สร้างภาพโอเค ก็เงินก็ได้ไปช่วยเหลือคน แล้วก็มีคนหนึ่ง ออกเงินแล้วก็ประสงค์ให้ประกาศ อันนี้ก็โอเค ก็คนก็ได้ประโยชน์จริงๆ แล้วก็ประกาศชื่อเขา อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลย นะครับสำหรับพิมรี่พายใครจะว่าไง ผมไม่สนใจนะแต่สำหรับผมผมชอบและผมก็ชื่นชม เพราะ ประวัติเธอเป็นไอดอลของหลายคนนะครับ รวมทั้งผมด้วย แกต่อสู้มา แกเป็นหนี้เป็นสิน เป็นหาเหวอะไรเยอะแยะมากมาย แก ธุรกิจเจ๊งต้องหนี ต้องขับรถไป นอนในรถ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ผมว่าพิมรี่พายก็มีจิตสาธารณะมีจิต มีประสบการณ์ของความจนนะ พอมีประสบการณ์ของความจนก็เข้าอกเข้าใจคนจน จริงๆพิมรี่พายพูดจาไพเราะพอพิงนะครับ ในการร้ายนี่เขาก็สร้างตัวตนของเขา นะเขาก็ต้องออกแบบนี้ แต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายนะครับ ก็เป็นคนที่มีจิตใจดี ซะด้วยซ้ำไป เพราะงั้นใครจะว่ายังไง ใครจะด่าไง ผมไม่สนนะครับ แต่ผมชอบเธอ นะครับ ผมคิดว่าเธอเนี่ย เป็นนางฟ้าในคาบของซาตาน นะครับ เป็นนางฟ้าในคาบของซาตาน นะครับ ถ้าผมเจอเธอนะครับ ตัวเป็นๆนะ ผมสามารถยกมือไหว้เธอได้ นะครับ จริงๆ ครับวันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ ก็มองอีกด้านหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์สำหรับพิมรี่พาย ว่าตอนนี้จะทำอะไรก็ต้องพยายามใช้สติคิด ได้มากกว่าเสีย เพราะตอนนี้ดังอยู่แล้ว ขายของดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงคอนเทนต์แบบนี้ต้องระมัดระวัง นิดหนึ่ง นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของเธอ เธอได้แข็งแกร่งขึ้น แล้ว ประเทศชาติก็ต้องมีคนอย่างพิมรี่พาย อย่างน้อยเธอไม่ได้ช่วยอะไรใคร แต่ทำให้คนที่เห็นพิมรี่พายแล้วก็ต่อสู้กับชีวิตไม่อยากฆ่าตัวตาย ไม่อยากท้อถอยลุยไป เพื่ออยากประสบความสำเร็จของพิมรี่พาย และเมื่อประสบความสำเร็จแบบพิมรี่พายแล้วก็กลับมาช่วยเหลือ ผู้คน นะครับการทำคอนเทนต์ของพิมรี่พายก็เปรียบเสมือนการทำ PR เปรียบเสมือนไปโฆษณาในรายการช่องใหญ่ๆ นะครับ แต่อันนั้นเจ้าของช่องได้แต่อันนี้ คนได้นะครับแต่เรื่องราวเหล่านี้มันไม่สามารถช่วยใครได้ไปทั้งประเทศหรอกทั้งนั้นเศรษฐีมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านเขาก็ช่วยหมดแล้วอันนั้นมันต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลแต่พิมรี่พายก็เป็นตัวจักรเล็กๆที่คอยขับเคลื่อนเรื่องราวพวกนี้ผมก็เห็นด้วยแล้วก็เอาใจช่วยเธอ นะครับ ถ้า ใครรู้จักเธอ ฝากบอกเธอด้วยนะครับ ผมอยู่ข้างเธอ เสมอวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ไลฟ์ กับผมในวันนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับเริ่มมีคนบริจาคเริ่มมีคนสั่งจองพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา องค์เล็กนะครับซึ่งเป็นเหล็กน้ำพีอันนี้ผมเป็นคนจัดสร้างเอง นะครับและถ้าสั่งจองมาครบ10คู่ นะครับผมก็ถึงไปสั่ง นะครับแล้วก็รอเอามาเข้าพิธี แล้วก็จะส่งให้ เพื่อนๆนะครับ คู่ละ 2,999 บาท นะครับเพื่อจะไปสร้างองค์ใหญ่องค์ใหญ่ก็องค์ เท่ากับ เทียบเท่าองค์จริงตัวจริงนะครับสวยงามมากๆนะครับ ก็จะใช้เงิน ประมาณ 500,000 บาทตอนนี้ประมาณการเวลาคุยกับ ช่าง ที่ทำองค์พ่อปู่แม่ย่าแล้วคุยกับ ช่างก่อสร้างแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับจะตั้งที่ ข้างเจดีย์พันปีวัดราชบูรณะนะครับ เดือนปีนี้จะต้องเสร็จนะครับ แล้วเมื่อเช้าผมก็ไปทำสังฆทานแล้วครับเพราะว่ามียอดผู้ติดตามครบ 60,000 คนนะครับตอนนี้ปีนี้ ถ้าได้100,000เนี่ยผมจะฉลองใหญ่ผมจะจัดงานใหญ่โตนะครับฉลองโล่ใบนี้โล่ จาก YouTube นะครับเพราะผมได้โล่มา ประมาณ100 กว่าโล่แล้วนะครับ ตั้งอยู่ ที่บ้านก็ประมาณ10 กว่าโล่นอกนั้นก็อยู่ในลังนะครับประมาณ90โล่นะครับแต่โล่ นี้ เป็นโล่ที่ผมจะ ภาคภูมิใจเพราะมันเมคไม่ได้มันเฟกไม่ได้ นะครับโล่จาก YouTube ถ้ามีผู้ติดตามครบ100,000 คน นะครับแล้วก็จะมีโล่จาก YouTube อีกครั้งหนึ่งเมื่อมีผู้ติดตามครบล้านคนเอา100,000 คนก่อน ล้านคนเอาไว้ที่หลังนะครับ เพราะว่าโล่ต่างๆที่ผมรับมาร่วม100 บาทบางทีก็ไปขู่เขามามั่งไปขอร้องเขามามั่งไปล็อบบี้มามั่งจ่ายเงินบ้างอะไรบ้างบริจาคบ้างแต่โลกของ YouTube นี้ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ต้องฝีมือล้วนๆฝีมือล้วนๆจริงๆถึงจะมีคนติดตาม 100,000 คนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน ที่ ติดตามผมนะครับ แล้วขอให้สู้ต่อไป นะครับอย่าไปท้อ อะไรจะเกิดให้มันเกิด เพราะถ้าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วก็ต้องให้มันเกิด อยู่ที่เรา จะผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปได้อย่างไรนะครับมันอยู่ที่เรา เท่านั้นนะครับเราต้องสู้ เราต้อง เคารพตัวเองรักตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง เราจะผ่านพ้นไปได้ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี